หลังจากได้ทำความเข้าใจเรื่องกามฉันทะอันเป็นแรงดึงใจให้ฟุ้งไป และพยาบาทอันเป็นแรงผลัก ให้ใจต้านสิ่งไม่ชอบแล้ว เราจะเข้าสู่นิวรณ์ข้อที่สาม ซึ่งไม่ใช่แรงดึงหรือแรงผลัก แต่เป็นแรงเฉื่อยที่ทำให้จิตจมอยู่กับความมืด ทึบ เฉื่อยชา นั่นคือ ถีนมิทธะ ถีนมิทธะ จัดเป็นหนึ่งในนิวรณ์ห้าที่ขัดขวางสมาธิและปัญญา ทำให้ผู้ปฏิบัติไม่สามารถเจริญสติปัฏฐานได้อย่างเต็มที่ ความง่วงนี้ไม่ใช่เพียงอาการหลับตาไม่ขึ้น หรือร่างกายหนักอึ้งเท่านั้น แต่รวมถึงความขุ่นหมองของใจที่คิดอะไรไม่ออก ไม่กระตือรือร้น และขาดความชัดเจนในการพิจารณาธรรม ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาโดยละเอียด ขออัญเชิญพุทธพจน์ที่ตรัสถึงโทษภัย ของถีนมิทธะและคุณประโยชน์ของการละถีนมิทธะมาให้ได้ศึกษาเป็นเบื้องต้นก่อน เพื่อเป็นกำลังใจ ในการละถีนมิทธะ อันเป็นความมืดมนออกจากดวงใจ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้มนแม้ที่บุคคลกระทำการสาธยายไว้นาน ไม่แจ่มแจ้งในบางคราว ไม่ต้องกล่าวถึงมนที่มิได้กระทำการสาธยาย ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้มนแม้ที่มิได้กระทำการสาธยายเป็นเวลานาน ก็ยังแจ่มแจ้งในบางคราว ไม่ต้องกล่าวถึงมนที่กระทำการสาธยาย ดูก่อนพราหมณ์ อีกประการหนึ่ง สมัยใดบุคคลมีใจฟุ้งซ่าน ด้วยถีนมิทธะ อันถีนมิทธะเหนี่ยวรั้งไป ย่อมไม่รู้ไม่เห็นอุบาย เป็นเครื่องสลัดออก ซึ่งถีนมิทธะที่บังเกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง ดูก่อนพราหมณ์ เปรียบเหมือนภาชนะใส่น้ำ อันสาหร่าย และจอกแหนนปกคลุมไว้ บุรุษผู้มีจักษุ เมื่อมองดู เงาหน้าของตนในน้ำนั้น ไม่พึงรู้ไม่พึงเห็นตามความเป็นจริง ฉันใด ฉันนั้นเหมือนกัน สมัยใด บุคคลมีใจฟุ้งซ่านด้วยถีนมิทธะและย่อมไม่รู้ไม่เห็นอุบาย เป็นเครื่องสลัดออก ซึ่งถีนมิทธะที่บังเกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง ดูก่อนพราหมณ์ อีกประการหนึ่ง สมัยใด บุคคลมีใจไม่ฟุ้งซ่านด้วยถีนมิทธะ ไม่ถูกถีนมิทธะ เหนี่ยวรั้งไป ย่อมรู้ย่อมเห็นอุบายเป็นเครื่องสลัดออก ซึ่งถีนมิทธะที่บังเกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง ดูก่อนพราหมณ์ เปรียบเหมือนภาชนะใส่น้ำอันสาหร่ายและจอกแหนนไม่ปกคลุมไว้ บุรุษผู้มีจักษุเมื่อมองดูเงาหน้าของตนในน้ำนั้นพึงรู้พึงเห็นตามความเป็นจริงได้ ฉันใดฉันนั้นเหมือนกัน สมัยใดบุคคลมีใจไม่ฟุ้งซ่านด้วยถีนมิทธะไม่ถูกถีนมิทธะเหนี่ยวรั้งไป และย่อมรู้ย่อมเห็นอุบายเป็นเครื่องสลัดออก ซึ่งถีนมิทธะที่บังเกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง สมัยนั้น เขาย่อมรู้ย่อมเห็น แม้ซึ่งประโยชน์ตนตามความเป็นจริง แม้ซึ่งประโยชน์บุคคลอื่นตามความเป็นจริง แม้ซึ่งประโยชน์ทั้งสองอย่างตามความเป็นจริง มนแม้ที่มิได้กระทำการสาธยายเป็นเวลานาน ย่อมแจ่มแจ้งได้ไม่ต้องกล่าวถึงมนที่กระทำการสาธยาย ดูก่อนมหาบพิตร เปรียบเหมือนบุรุษจะพึงถูกจำอยู่ในเรือนจำ สมัยต่อมาเขาพึงพ้นจากเรือนจำนั้นโดยสวัสดีไม่มีภัย ไม่ต้องเสียทรัพย์อะไรหลายๆเลย เขาจะพึงคิดเห็นอย่างนี้ว่า เมื่อก่อนเราถูกจองจำอยู่ในเรือนจำ บัดนี้เราพ้นจากเรือนจำนั้นโดยสวัสดีไม่มีภัยแล้วและเราไม่ต้องเสียทรัพย์อะไรหลายๆเลย ดังนี้ เขาจะพึงได้ความปราโมทย์ถึงความโสมนัสเพราะการพ้นจากเรือนจำนั้นเป็นเหตุฉันใด ดูก่อนมหาบพิตร ภิกษุพิจารณาเห็นถีนมิทธะที่ยังละไม่ได้ในตนเหมือนเรือนจำ และเธอพิจารณาเห็นถีนมิทธะที่ละได้แล้วในตนเหมือนการพ้นจากเรือนจำฉันนั้นแลคำว่าถีนมิทธะเป็นคำคู่ ถีนะหมายถึงความหดหู่ท้อแท้ จิตไร้พลัง มิทธะหมายถึง ความง่วงเหงาความเฉื่อย ความไม่กระฉับกระเฉง เมื่อรวมกัน ถีนมิทธะจึงหมายถึง ภาวะของจิตที่มืดทึบเหนื่อยง่วงงงหดหู่ ลักษณะของถีนมิทธะไม่ได้หมายถึงการง่วง แบบร่างกายต้องการนอนเท่านั้น แต่หมายถึง อาการของจิตที่ไม่อยากทำอะไร ไม่ตื่นไม่สว่างไม่กระฉับกระเฉง สังเกตได้ จากอาการต่อไปนี้ขณะนั่งสมาธิ แล้วรู้สึกเบลอ ง่วง ไม่สามารถตามลมหายใจได้ ขณะฟังธรรมแล้วจิตล่องลอย เหมาะ หรือหลับไปทั้งที่นอนพอ ขณะทำกิจกรรมธรรมดา แต่รู้สึกใจขุ่น มืด หนัก ท้อแท้ ขาดแรงใจ ไม่อยากภาวนา รู้สึกเฉื่อย เหนื่อยง่าย แม้ไม่ได้ใช้แรงกายมากนัก ภาวะนี้ไม่ได้มาจากความอ่อนเพลียของร่างกายเสมอไป แต่เกิดจากพลังจิตที่ต่ำลง เพราะความประมาท ความไม่ต่อเนื่องในธรรม และการปล่อยให้กิเลสอื่นๆครอบงำใจ จนจิตอ่อนแอลงเรื่อยๆ เหตุที่ถีนมิทธะเป็นนิวรณ์ เพราะมันทำให้จิตไม่ตื่นรู้ ไม่สามารถ รับรู้สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าอย่างชัดเจน ไม่สามารถตั้งจิตไว้ในอารมณ์กรรมฐานได้ เปรียบเหมือนคนที่มีไฟฉาย แต่แบตเตอรี่ใกล้หมด ต่อให้ไฟยังติด แต่แสงก็ริบหรี่ มองอะไรไม่ชัด หรือเหมือนกระจก ที่มีฝ้าขาวบางๆปกคลุม ไม่ถึงกับมืดสนิท แต่ก็ไม่สามารถสะท้อนภาพได้ชัดเจน จิตที่มีถีนมิทธะจะเป็นแบบนั้น คือไม่ตายแต่ก็ไม่ตื่น จึงไม่แปลกเลยที่พระพุทธเจ้าจะตรัสว่า ภิกษุผู้มีถีนมิทธะครอบงำจะไม่สามารถรู้ตามความเป็นจริง สาเหตุของถีนมิทธะมีหลายอย่างเช่น หนึ่ง อาหารไม่เหมาะสม กินมากเกินไป กินอาหารย่อยยาก ทำให้ร่างกายอ่อนแรง สอง การพักผ่อนไม่พอ แม้นิวรณ์นี้เกี่ยวกับจิตใจ แต่ถ้าร่างกายอ่อนเพลีย ย่อมส่งผล สาม ขาดฉันทะ ไม่เห็นคุณค่าของการภาวนา ไม่อยากฝึกจิต จิตจึงหดหู่ สี่ ขาดสติ เมื่อจิตไม่รู้เท่าทันความง่วง ก็จะถูกลากเข้าไปในความเฉื่อย ห้า กรรมเก่าครอบงำ บางครั้งเป็นผลจากอกุศลกรรมที่นำพาสภาพจิตให้จมอยู่กับความมืด ไม่ใช่เฉพาะเมื่อนั่งสมาธิเท่านั้นที่ถีนมิทธะปรากฏ แม้ในชีวิตประจำวันถีนมิทธะก็แสดงอิทธิพลอย่างชัดเจน เช่น ขี้เบื่อ ไม่อยากทำงาน หลีกหนีการพบปะผู้คน หดหู่ ไม่อยากสนทนา รู้สึกเบื่อหน่าย แม้กับสิ่งที่เคยชอบ ไม่สนใจเรียนรู้สิ่งไม่ขวนขวาย คิดอะไรไม่ออก เหมือนใจปิดไฟ ทั้งหมดนี้คืออาการของจิตที่ถูกครอบงำด้วยถีนมิทธะ ซึ่งน่ากลัวตรงที่มันเงียบ ไม่เหมือนความโกรธหรือความอยาก แต่กลับทำให้จิตหยุดนิ่งในทางที่เสื่อมโดยไม่รู้ตัว ถีนมิทธะทำให้ชีวิตไร้พลังขาดการกระตือรือร้น ทำให้การภาวนาชะงัก ทำให้จิตไม่สามารถปลุกปัญญาได้ อุปมาดังคนที่มีเครื่องมือดี แต่ไม่มีกำลังจะใช้ ต่อให้รู้ธรรมมากแค่ไหน แต่หากใจตกอยู่ในถีนมิทธะก็ไม่มีแรงจะนำธรรมไปใช้ ไม่มีแรงจะขยับทางจิต การรู้ธรรมมากเท่าไหร่ ก็เหมือนคนรู้วิธีว่ายน้ำ แต่ไม่ยอมลงน้ำ ย่อมไม่มีวันว่ายได้จริง ถีนมิทธะจึงเป็นศัตรูเงียบของผู้ปฏิบัติธรรมที่ต้องเฝ้าระวังและแก้ไขอย่างถูกวิธี พระพุทธเจ้าเคยตรัสสอนพระมหาโมคคัลลานะเมื่อครั้งท่านนั่งหลับ ระหว่างภาวนาณเขาคิชกูฏ พระองค์ทรงแนะนำ วิธีแก้ถีนมิทธะเป็นขั้นตอนตั้งแต่เบาไปหนัก ซึ่งถ้านำมาปรับรวมกับหลักทั่วไปจะได้อุบายดังนี้ หนึ่ง เปลี่ยนอิริยาบถให้ร่างกายและจิตตื่น ถ้าง่วงขณะนั่ง ให้ลุกขึ้นเดินจงกรม หรือยืนในที่โล่ง อาจยืดเส้นยืดสาย เพื่อกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต หากยังง่วง ล้างหน้าด้วยน้ำเย็น เพื่อให้ตาและจิตตื่น การเคลื่อนไหวร่างกายจะสลายความนิ่งที่เอื้อต่อการง่วง พระพุทธเจ้าตรัสกับพระโมคคัลลานะว่า ถ้าเธอง่วงให้เปลี่ยนอิริยาบถ ลุกขึ้นยืนหรือเดินไป อย่านั่งอยู่กับที่ แสดงให้เห็นว่าการแก้ถีนมิทธะต้องเริ่มจากปรับสภาพร่างกายก่อน สอง ตั้งสติให้มั่น ไม่ปล่อยใจไหลไปตามความง่วง บางครั้งถีนมิทธะไม่ได้เกิดจากความอ่อนเพลียของร่างกาย แต่เกิดจากจิตเผลอตามความหม่นมืด ให้ใช้สติ ระลึกรู้ลมหายใจเข้าออก ลมหายใจยาว ลึก ช่วยเพิ่มออกซิเจนในสมอง พร้อมทั้งดึงจิตกลับสู่ปัจจุบัน ไม่ให้ไหลไปกับความง่วง สาม พิจารณาความไม่เที่ยง ความตาย ถ้าเปลี่ยนท่าและตั้งสติแล้วยังง่วง ให้ใช้มรณานุสติเป็นตัวปลุก เช่น เตือนตนว่าชีวิตนี้สั้นนัก เราไม่รู้ว่าจะตายเมื่อใด นี่คือเวลาฝึกฝน จะปล่อยให้ความง่วงครอบงำไม่ได้ การพิจารณาความไม่แน่นอนของชีวิตจะเร่งให้จิตมีฉันทะและเพียรพยายามมากขึ้น ในพระสูตร พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่าผู้ที่ระลึกถึงความตายอย่างสม่ำเสมอ จะละความประมาทได้ง่าย และความง่วงก็เป็นหนึ่งในผลของความประมาท สี่ ฟังธรรม อ่านธรรม ทบทวนธรรม เมื่อจิตหม่นหมอง เพราะขาดแรงบันดาลใจ ให้ฟังพระธรรมเทศนา อ่านพระสูตร หรือทบทวนธรรมะที่เคยจำได้ การได้ยินธรรมที่ลึกซึ้งอาจทำให้เกิดปีติ ซึ่งเป็นองค์ธรรมของโพชฌงค์ที่สามารถขจัดถีนมิทธะได้ทันที ในสมัยพุทธกาลมีภิกษุบางรูปเมื่อได้ฟังพระพุทธเจ้า ทรงแสดงธรรมเกี่ยวกับอนิจจัง อนัตตาก็เกิดปีติอย่างแรง จนความง่วงหายไปหมด ห้า จัดเวลาภาวนาให้เหมาะกับร่างกาย ถีนมิทธะมักเกิดมากเมื่อร่างกายอ่อนล้า หรือท้องอิ่มเกินไป ควรภาวนาในเวลาที่ตื่นตัว เช่น เช้าตรู่ หลังตื่นนอน หรือช่วงที่อาหารย่อยแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสถึง โภชะเนมัตตัญญุตา คือการรู้จักประมาณในการฉันอาหาร ว่าเป็นหนึ่งในธรรมที่ช่วยให้ภาวนาก้าวหน้า เพราะเมื่อร่างกายไม่หนักเกินไป ความง่วงจะเกิดได้ยากขึ้น หก ลดความประมาทในชีวิต ความประมาทเป็นเหตุให้จิตอ่อนแรงและถูกนิวรณ์ครอบงำง่าย พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความไม่ประมาทเป็นทางแห่งความไม่ตาย ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย หากเราระลึกอยู่เสมอว่า ทุกลมหายใจมีค่า จะไม่ยอมปล่อยให้จิตจมอยู่ในความง่วงนาน จิตจะตื่นตัว ความง่วงก็จะหายไป เหมือนความสว่าง ย่อมขับไล่ความมืด เจ็ด อุบายแก้ถีนมิทธะ ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนพระโมคคัลลานะในคืนบรรลุอรหันต์ หนึ่ง ใช้ความคิดที่ตื่นตัว ถ้ากำลังคิดเรื่องใดอยู่ แล้วเกิดง่วง ให้ตั้งใจคิดเรื่องนั้นต่อไป อย่างจริงจัง ทำให้จิตไม่ปล่อยวางความคิดนั้น จะช่วยขจัดความง่วงได้ สอง ทบทวนธรรมะที่เคยเรียนและฟัง ถ้ายังง่วงอยู่ ให้ระลึกถึงธรรมะที่เคยเรียน เคยฟัง นำมาคิดพิจารณาซ้ำๆ เพื่อกระตุ้นให้จิตตื่น สาม สาธยายธรรมออกเสียง ถ้ายังง่วงให้กล่าวทวนธรรมะที่เคยเรียนหรือฟังออกเสียง การเปล่งเสียงจะช่วยให้ร่างกายตื่นตัวและจิตไม่ง่วง สี่ กระตุ้นร่างกายเบาๆ ถ้ายังง่วงอยู่ให้ใช้มือดึงใบหูทั้งสองข้างและลูบตัวเพื่อกระตุ้นประสาทและความรู้สึกในร่างกาย ห้า ใช้น้ำและมองท้องฟ้า ถ้ายังง่วงอยู่ให้ลุกขึ้น ลูบตาล้างหน้าแล้วมองไปรอบทิศหรือแหงนดูท้องฟ้าและดวงดาว เพื่อให้จิตเปิดและสดชื่นขึ้น หก ทำใจให้สว่าง ถ้ายังง่วงให้กำหนดในใจ ว่ามีความสว่างอยู่ตลอด เหมือนจิตถูกเปิดไฟไว้ทั้งกลางวันและกลางคืน เจ็ด เดินจงกรมอย่างมีสติ ถ้ายังง่วงอยู่ ให้เดินจงกรมโดยสำรวมตา หู จมูก ลิ้น กายใจ ไม่ปล่อยจิตออกไปคิดเรื่องอื่น มีสติกับการเดิน แปด พักแบบผู้ไม่ประมาท ถ้ายังง่วงอยู่ ให้เอนกายนอนตะแคงขวา วางเท้าซ้อนกัน ตั้งสติและความรู้ตัว กำหนดใจว่าจะลุกทันทีที่ตื่น และเมื่อรู้สึกตื่นแล้ว ให้รีบลุก อย่าหลงอยู่ในความสุขของการนอนต่อ ถีนมิทธะเป็นนิวรณ์ที่ต้องละด้วยทั้งการดูแลร่างกาย การปลุกจิตด้วยสติและธรรมะ และการใช้อุบายภายนอกอย่างแสงสว่าง พระพุทธเจ้าทรงสอนวิธีเหล่านี้อย่างเป็นลำดับ เพื่อให้ผู้ปฏิบัติไม่แพ้ต่อความง่วง แต่ใช้ความง่วงเป็นครูให้รู้จักพิจารณา และแก้ไขอย่างแยบคาย เพราะความที่ถีนมิทธะเป็นสภาพที่ทำให้จิตขาดพลัง ไม่สามารถตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์กรรมฐานได้อย่างต่อเนื่อง ผู้ที่ตกอยู่ในถีนมิทธะ แม้มีความตั้งใจปฏิบัติธรรม ก็จะพบว่าจิตขาดความแหลมคม เหมือนดาบที่ขึ้นสนิม ไม่สามารถตัดกิเลสได้อย่างเฉียบขาด โทษของถีนมิทธะมีหลายด้าน ประการแรก มันเป็นศัตรูของสมาธิ เพราะสมาธิต้องอาศัยความตั้งมั่นและความตื่นตัว ถ้าจิตมัวหม่น เหมือนถูกหมอกหนาปกคลุม แสงสว่างของปัญญาก็ไม่อาจส่องผ่านได้ ประการที่สอง มันทำให้เสียเวลาอันมีค่าในการภาวนา เพราะแม้จะนั่งอยู่ในท่าปฏิบัติ แต่ใจกลับไม่ตื่นรู้อย่างแท้จริง ประการสุดท้าย ถีนมิทธะทำให้การก้าวหน้าในธรรมช้าลงมาก เพราะจิตที่ขุ่นมัวและทื่อมึนไม่อาจเห็นความจริงของไตรลักษณ์ได้อย่างชัดเจน อุปมาเหมือนน้ำในสระที่ถูกตะกอนขุ่นปกคลุม แม้จะมีแสงแดดส่องลงมา น้ำก็ยังมัว ไม่สามารถมองเห็นก้นสระได้ ชีวิตผู้ปฏิบัติที่จมอยู่ในถีนมิทธะก็เช่นกัน ต่อให้มีธรรมะอยู่เบื้องหน้า ก็ไม่สามารถเห็นความจริงได้ชัด เพราะจิตไม่ใสไม่ตื่น เมื่อสามารถละถีนมิทธะได้ จิตจะเกิดความโปร่งเบา กระปรี้กระเปร่า และพร้อมที่จะตั้งมั่นในอารมณ์กรรมฐานได้อย่างยาวนาน สมาธิจะตั้งมั่นเร็วขึ้น เพราะไม่มีความทึบหรือหม่นมาบดบังพลังของจิต เมื่อสมาธิชัด ปัญญาก็เกิดได้ง่าย เหมือนตะเกียงที่ลมไม่พัด ไส้ไฟให้ดับ แสงสว่างจึงคงที่และส่องไปไกล ผลดีสำคัญคือ ความตื่นรู้อยู่เสมอ ผู้ปฏิบัติจะรู้ทันความคิด ความรู้สึก และสภาพธรรมต่างๆ อย่างฉับไว ทำให้สามารถเห็นความเกิดดับของสรรพสิ่งได้ชัดเจนขึ้น จิตที่ปราศจากถีนมิทธะจึงมีพลังต่อเนื่อง ทั้งในสมาธิและวิปัสสนา ไม่ติดขัดด้วยความทึบหรือเฉื่อยช้า อุปมาเหมือนท้องฟ้าที่ปลอดเมฆหมอก แสงอาทิตย์จึงส่องสว่างเต็มที่ ทำให้มองเห็นได้ไกลและชัดเจน การละถีนมิทธะก็เช่นกัน เมื่อความง่วงและความทึบหายไป จิตจะเปิดกว้างรับแสงสว่างแห่งปัญญาเต็มที่ เห็นสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง กาลถีนมิทธะ คือการเปิดประตูให้จิตได้เดินหน้าเต็มกำลัง สมาธิจะตั้งมั่นเร็ว ปัญญาจะคมชัด และการก้าวหน้าทางธรรมจะไม่ถูกหน่วงรั้งให้เนิ่นช้า หากวันนี้คุณยังรู้สึกง่วง ซึม ทื่อบ่อยๆ จงระลึกว่านั่นคือโจรที่กำลังขโมยเวลาและพลังใจของคุณ ไปอย่างเงียบๆ จงลุกขึ้น ใช้ความเพียรและสติ ขจัดความง่วงออกไป แล้วคุณจะพบว่าธรรมะอยู่ใกล้กว่าที่คิด เพียงแค่จิตของคุณตื่นรู้อยู่เสมอ